ที่หาดใหญ่ค่ะเมื่อคืนก็โพสต์เหมือนกัน เพราะว่าหนูดูตอนดึกนะเห็นคลิปพี่เปิ้ลนาคอนที่มีทีมกู้ภัยไปช่วยพี่เปิ้ลและพี่เปิ้ลออกมาได้อะมันในช่วงจังหวะที่พี่เปิ้ลออกมาสองสองฝั่งนะที่น้ำท่วมอ่ะดูเหมือนว่าโอ้โหมีชาวบ้านรอขอความช่วยเหลือเยอะมากแต่เขาไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือใครได้เลยเพราะว่าด้วยความที่มันแบบน้ำมันเชี่ยวมากอะไรมากอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าสะเทือนใจเหมือนกันแต่เมื่อวานหนูก็ทำบุญไปนะคะช่วยตัวเราอะไปไม่ได้แต่เราก็ส่งกำลังใจไปด้วยการที่แบบเออช่วยบริจาคไปเมื่อวานก็ทำบุญกับมหาลัยสงขลานครินทร์นะคะที่เขาเปิดศูนย์แบบอพยพแล้วก็รับผู้คนไปอยู่อะไรเงี้ยค่ะมีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสไปช่วยหรือว่า
คือถ้าเราลงไปอ่ะเราต้องมีทีมแล้วแล้วเราต้องไปช่วยเขาได้จริงๆคือหนูอยากบอกว่าถ้าเราช่วยเขาไม่ได้อย่าลงไปเป็นภาระดีกว่าเพราะแทนที่กู้ภัยเขาจะได้ไปช่วยผู้ประสบภัยก็ต้องมาช่วยมึงอีกอย่างเงี้ย <laughs> ไปทุลักทุเลกับเขา
ถือเป็นถือเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่ค่อนข้างหนักอย่าง
ในรอบสามร้อยปีค่ะเห็นว่าอย่างนั้นน้ำท่วมมาก
เออ เราท่วมหนักแล้วเหมือนตอนนี้ก็คนก็ยังติดอยู่กันเยอะอะไรเงี้ย
หนูไม่ ถ้าจะโทษใครสักคนน่ะหนูอยากโทษแบบ หน่วยงานภาครัฐแล้วกันเพราะว่าหนูอยากเห็นการทำงานที่มันดีกว่านี้หนูอยากอยากส่งเสียงแทนชาวบ้านว่ามันควรมีระบบ ป้องกันภัยอ่ะหรือมีการ support มีหน่วย อบผู้อพยพที่จะให้ชาวบ้านแบบไปพึ่งพึ่งพิงได้ดีกว่านี้ได้ดีกว่านี้ในความรู้สึกของหนู รู้สึกมันล่าช้าไปเขาอาจจะประเมินต่ำไปด้วยแหละอันนี้มันคือมันคือบทเรียนเลยของหน่วยงานราชการที่คุณประเมินอุทกภัยต่ำเกินไปทั้งทั้งที่มันก็มี เหตุมีอะไรหลายๆที่ที่เขาแบบออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีความเสี่ยงในความเป็นไปได้ที่น้ำมันจะท่วมหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไม่ทำอะไร
อยากฝาก
ก็ก็ขอให้ผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับพี่น้องชาวใต้ทุกคนเลยแล้วก็อยากส่งเสียงแทนจังหวัดอื่นๆด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่มีแค่หาดใหญ่นะคะมีจังหวัดสตูลมีปัตตานีมีอีกหลายอีกหลายจังหวัดเลยเหมือนกันที่น้ำท่วมเหมือนกันก็ส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นอุทกภัยครั้งนี้ไปได้ด้วยการที่มีกำลังใจในการที่จะ สู้กับกับภัยน้ำท่วมนะคะแล้วก็ขอให้มั่นใจว่าพวกคุณไม่ได้โดดเดี่ยวทุกคนที่เป็นเป็นเพื่อนร่วมสังคมที่จังหวัดอื่นๆแม้ตัวเขาไม่ได้ลงไปช่วยคุณก็มีหลายภาคส่วนที่ บริจาคเงินไปอะไรไปช่วยเหลือสิ่งข้าวของสิ่งของต่างๆนะคะคุณไม่ได้สู้น้ำท่วมเพียงลำพังค่ะอยากบอกพวกคุณ พวกเราส่งกำลังใจให้กัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ